สวัสดี FC แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยาก็สิไปตามคุณหมอหลังเลขออกนะคะ แนวทางของเพิ่นกับเขา12นะคะ จะไปถามคุณหมอนะคะ จะไปฟังคำยืนยันของคุณหมอว่าถ้าเพิ่นฝันเพิ่นจะให้อีกบ่นะคะ เพิ่นถูกหรือบ่ถูกถ้าเพิ่นฝันเพิ่นจะให้หรือบ่ให้ไปฟังคำยืนยันกับหมอนำกันเลยค่ะ ใส่มากค่ะ
แม่พาหลานไปเล่นน้ำ
น้ำคลองเนี่ย
จ้ะน้ำอันมันจะเป็นเส้นอันน้อยนางนวลกับอันกุโดนนั่น
จ้าจ้า
เส้นนั้นน้ำขึ้นมาเต็มถนนเลย
น้ำท่วมแม่โต๊ะขามือหกมือเหรอ
แม่นท่วมเท่าให้เจ้ามืดเลย
อืมเพิ่งไปเป็นบ่เนี่ย
แม่น
กลับมาแล้วสิไปไหมบ่
ไปไม่อีก คนละไปแก่มันสิไปเล่นท่านอิ่ม
โอ้ย เสียดายเนี่ยค่ะ เลขแม่หมอนนทิยาลงไปมือเศร้านี่นะคะ คลิปนี้ลงไปตามเช้าวันออกนะคะ เพิ่นฝันว่า รถอีแตนปีนห้องนะคะ แต่คนซื้อเป็นนี่ถือทั้งสองตัวสามตัวนะคะ เพราะว่าเลข8กับเลข3มันเป็นเลขตัวเดียวกันเลขออก812นะคะ ถ้าตัดข้างหน้าจะเป็น12ตัดข้างหลังจะเป็น13นนทิยาว่าบ่ตัดให้ FC ตัดเอาเอง แล้วก็จะมีอีกมือหนึงเพิ่นฝันว่า มีคนเอารองเท้ามาเปลี่ยนให้ เป็นรองเท้าเบอร์9เคิงนนทิยาก็เลยเขียนเลข9/12นะคะ ทับหนึ่งหนึ่งขีดความแล้วก็เป็น2เลขออก812ค่ะคนซื้อเป็นนี่ถือหมดเนาะแม่เนาะ สรุปว่าแม่ได้ซื้อบ่
บ่แม่บ่ซื้อ
อืม
เพิ่นว่าบ่ให้แม่ซื้ออย่าต้องซื้อเด้องวดก่อนนั่น99นั่นแม่ซื้อ
บ่
มันก็เลยเพี้ยนหนี้
อืม
กับฝันว่าเขาไล่สินมันเปลี่ยนคือกันเด้ตอนนั้น
จ้า
ก็แล้วโอ้ยจังไดก็เลยก็เปลี่ยนเด้อไปซื้อเนาะซื้อ100ก็บ่เคยซื้อหลายดอกเอองวดนี้ก็เลยในคำฝันเลยว่าสิบ่ซื้อ
จ้า
สิให้แต่ FC ซื้อก็เลยว่าจั่งซี้ก็เลยบ่ซื้อก็เลยบ่สนใจเลย แต่ว่าอำลำอำลำอยู่ได้มื้อนี้
จ้า อืม
จังไดก็ออก12 12ในใจ
มื้อเช้านี่
ออกอีหลี
หนูว่าสิถามต่ออยู่เดิทั้งย่านฟ้าวย่านลงคลิปบ่ทันว่าสิถามว่าอะเด็กน้อยสองคนไปจังใดในฝันน่ะ
เด็กน้อยสองคนมันตกลงแล้วแม่ก็เอามาใส่ขา
มันมานำรถอีแตนเนาะ
มันมาน้ำรถอีแตนมันนั่งอยู่ทางหลัง
จ้า อืม
พอรถอีแตนปีนมันก็ตกไปอยู่ทางหน้าเลยเด็กน้อยสองคนนั่นแม่ก็เลยมาโจมใส่ขานี่เป็นอีหยังบ่ล่ะมันเลยยิ้มบ่ว่าซั่นน้อยๆนั่นื
อืม อ ม
พ่อสิกะสิประมาณจัก2 ปีกว่าๆนี่ละเด็กน้อยซุ่มนั่นคู่นั่น
บ่เอะใจว่าปีนท้องเนาะมันบ่ออกตรงๆอยู่แล้วเนาะมันปีนท้องไหมรถ
แม่นฮะแม่ก็ว่าปีนท้องมันปีน
มันความปีนท้องเนาะ
เออรถมันขวบมันปีนมากสิเนาะ
ทะเบียน
123
123ถ้ามันอันนั้นก็สิเป็น321สิเนาะมันเลยออก 8812
แม่นเออ แม่น
อันบัดนี้เพิ่นย่านบ่คักเนาะเอารองเท้ามาให้นี่แม่เนาะ
เอารองเท้ามาให้ แม่ก็บ่มีเลขดอกในรองเท้าแต่ว่าแม่ว่ามันเป็นเลขมันเป็นคู่นั่นแม่เคยใส่นั่นเก้าครึ่ง
เบอร์เก้าครึ่ง
รองเท้าแม่นรองเท้าขีบเกือบขีบเฮาธรรมดาแต่สมัยแต่เก่าๆนั่น
จ้าจ้า ก็บ่รู้ว่า FC โชคดีนำบ่นะคะ เพื่อ FC โชคดีก็ค่อยโอนค่ากับข้าวมาซอยแม่เด้อค่ะ เพราะว่าแม่แล้วก็ตามนนทิยาสอบถามหลังไมค์นะคะ แม่เป็นคนที่บ่มีหน้าบ่มีไห้นะคะ อยู่กับหลานสองคนก็มีแต่บ้านนะคะ ก็หาอาจจะเว้าตรงๆหาเช้ากินค่ำนะแม่เนาะหาเช้ากินค่ำ ก็คือวันเสาร์วันอาทิตย์นี้บ่ได้เฮ็ดงาน ถ้ามีคนมารักษาแผนโบราณก็จังจะมีรายได้ตรงนั้นแม่นบ่คะ
แม่นจ้ะ
นะคะ เดี๋ยวนนทิยาก็จะขอหมายเลขบัญชีแม่หมอไปไว้กับนนทิยาเพื่อผู้ใด อยากซอยค่าน้ำค่าไฟก็จังโทรมาขอหมายเลขบัญชีกับนนทิยานะคะ เพราะว่าเขาจะโซ่หมายเลขบัญชีบ่ได้บางครั้งนะคะ จะขึ้นเบอร์โทรตรงนี้ให้นะคะ 0981971934 นะคะ เป็นเบอร์โทรนนทิยาโดยตรง จะบ่ให้เบอร์โทรแม่หมอเด้อค่ะ เพราะว่าเหตุและผล บางครั้งเหตุงานนี่ก็วุ่นวายแม่นบ่คะแม่
แม่นจ้ะ
เพราะว่า
แม่ก็สิเว้าแต่กับนนทิยาแต่ว่ากับคนอื่นแม่ก็สิบ่คุยเด้อเพราะว่า อันเพิ่นก็บ่มักคุยแบบว่าลุ่มลามทั่วไปนะ
นำงาน
อันนี้แม่แบบว่าถือชะตากับนนทิยาพอนนทิยาเขามาหาแม่ปุ๊บแม่ขนคิงลุกเลย คือผู้นั้นคือถือชะตากันเลย แค่นี้
อ๋อ บ่ได้เกี่ยวกับงานหมายถึงว่าภูมิอ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
แม่นภูมิจ้าภูมิ
ถ้าคนมาบ่ดีนี่เพิ่นก็สิบ่ให้ยุ่งอ๋อเข้าใจแล้วค่ะ
คืออัน แม่น ตั้งแต่เด็กน้อยเด็กน้อยเขาสิมาเอาเฮ็ดแก้วเฮ็ดหยังนี่ บ่ได้ เพิ่นสิยืนอยู่ครัวเลยให้เห็นเลยปล่อยผมสลัวยืนปีนหลังใส่
อืม อ่าเฮ็ดแจ่วหยังแม่
สิมาเด็กน้อยมันสิมาลวงเฮ็ดแก้วไปกินกับบักม่วงนี่เด็กน้อยมันมาเล่นนี่มันอยากกินส้มนี่จ้า
โอ้เด็กน้อยมาลวงเฮียนลวงซ่าน
มันสิมาลวงเฮียนนี่คือเขาบ่ได้
คือ
มันสิพากัน
คนมาแบบบ่หวังด
คนมาแบบมันจะมาลวงเฮาบ่ได้รับอนุญาตจังซี่แหมเพิ่นก็สิ
ี ค่ะค่ะ
ภูมิแบบว่า
เว้าง่ายๆภูมิเพิ่นดูแล
แม่นเพิ่นดูแลเจ้าที่แม่น
คนมาดีมาบ่ดีเพิ่นจะรู้อ๋อ
คืออันยามแม่สิออกอันไปเฮ็ดงานแม่ก็สิขอบคุณเจ้าที่เลย แม่สิว่าขอบคุณด้วยเจ้าที่ที่แสนดีนี่คือคำเว้าทุกมื้อของแม่เลย
จ้า ว่าเพิ่นดูแลบ้านให้อื
แม่นดูแล
ม
แม่มาอยู่นี่13 ปีก็บ่เคยมีหยังจักเทื่อ
จ้าจ้าจ้าเออเพิ่นดีให้เนาะ
จ้า
อันก็ให้
นั่นล่ะแม่ก็เลยขอน้ำเพิ่นนั่นล่ะขอน้ำเจ้าที่นี่เด้มื้ออันฝันว่าได้เกิบนี่แม่ขอน้ำเจ้าที่เด้
อื มอืม
เจ้าที่เอ้ยท่านดอก อัน FC ก็มารอลูกหลายมื้อแล้วขอให้ลูก ได้ในเด้องวดนี้ลูกอยากให้ FC ได้ลูกบ่ซื้อดอก ลูกสิให้
จ้าจ้า
FC ซื้อ
อืม
เพราะว่าอันแม่ก็ท่องศีลห้าเนาะศีลห้าไปนำทางศีลห้าท่องก็เลยว่าลูกสิบ่เป็นคนซื้อลูกสิเป็นคนให้
จ้าจ้า ค่ะ
ถ้าเพื่อเพิ่นอันเลือดตนมันก็สิค่อยอันป้อนมาดอก
อื
ก็เลยวาจั่งซี้
มแสดงว่าภูมิอยู่บ้านก็ดีภูมิอยู่ที่ทำงานก็ดีแสดงว่าเพิ่นซื่อถึงกันเบิด
แม่นคุ้มอยู่หันก็ดี แม่นดี แม่นคือเฮาเฮ็ดเพิ่นฮักจังซี่ล่ะคิดว่าเด้นี่
แต่ว่าต้องจำเอาความฝันบางครั้งเพิ่นบ่ให้ตรงๆต้องจำเอาว่ามื้อหนึ่งฝันจังซี่ต้องจดไว้เนาะแม่เนาะ
แม่น แม่น
แม่ก็ทางเป็นงวดต่อไปจังไดแม่ก็สิให้คือเก่าบ่ค่ะ
คันฝันแม่ก็ใหญ่คือเก่าแม่บ่ได้แพงดอกแต่ว่า
บ่ค่ะโอ้ยให้ FC เพิ่งบารมีแน่เด้อค่ะ FC มาให้อีกแน่เด้อ
ก็เลยว่าอัน ถ้าเที่ยมันบ่ถูกแม่ก็อยากอายอยู่เนาะบางเทื่อก็ดีแต่ว่างวดนี้มันก็
บ่มีผู้ใดว่าค่ะ
แม่ก็บอกเพิ่นอยู่บอกเจ้าที่เพิ่นนะลูกสิบ่ซื้อก็ย้ำคำเดิมนี่ล่ะ
ค่ะค่ะ
แม่ก็เลยบ่สนใจไปซื้อเลย
อืม
แม่สิอัน ลูกสิเป็นผู้ให้เพิ่นดอกให้เจ้าที่ให้ลูกในเด้อล่ะก็เลยฝันว่าให้เจ้าเอาเกิบมาให้ล่ะเลี้ยวเบิ่งจังได๋ก็เก้าครึ่งเด้อแม่ว่าจั่งซี้เกิบคู่นั่น
จ้าจ้า อืม อืม เพราะอันเลขรถนี่แม่เนาะ แม่ว่าเลขรถมันมีสามโตนี่มันมีสามโต
รถคันนั้นตั้งแต่
รถอีแตนสมัยเก่า1 2 3เลขมันมีสามโตแล้วมันขวมปิ้นท้องพะนะ
ห่วย ตั้งแต่ ตั้งแต่แม่ไปอยู่สิมาฝันเห็นนี่บ่เคยฝันเห็นจักเทื่อ
เลขมันกลับสลับ บักโดนยังมาฝันเกี่ยวเนาะ
แม่นบ่เคยฝันจักเทื่อฝันตั้งแต่หนีจากกันมา
อืม สรุปว่าแม่แล้วก็ยืนยันนะคะถ้าเพิ่นฝันอีกงวดต่อไปก็จะแบ่งปัน FC คือเก่านะคะ แต่ว่าบางครั้งอ่ะนนทิยาอาจจะตามคลิปแรกคลิปสุดท้ายอาจจะเป็นมือเลขออกนะเพราะว่าคันไปตามหลายๆคลิปอาจจะสับสนจะตามมือเลขออก
แต่ว่าแม่ สิให้มามื้อเลขออกเลยล่ะยามมื้อเช้า
แล้วนี่วันที่19นี่สิไปไหว้ครูบ่แม่นบ่
บ่วันที่19เดือนตุลาพุ่นเด้บ่แม่น 19นี่
อ๋อบ่แม่นนี่
แม่นค่ะ
เดือนตุลา
19ตุลา
บ่ค่ะ ถ้าเพื่อแม่ฝันก่อนจังซี่ก็ให้หนูมาสัมภาษณ์เพื่อเขาเจ้าไปซื้อลอตเตอรี่ก็ได้
อ๋อ
สัมภาษณ์ก่อนค่ะ ถ้าฝันแล้วว่าเออฝันแล้วมาสัมภาษณ์ก่อนเด้อแล้วอีกคลิปหนึงก็เพื่อฝันอีกก็จังมาตามมือเลขออกจังซี่
อืม
ถ้าหนูมาบ่ได้ก็หมายถึงว่าหนูจะโทรสัมภาษณ์เอามือเลขออกก็สิสัมภาษณ์แบบสายๆช่วง3 โมงคือเก่า
แม่นจ้ะ
เพื่อเพิ่นเอาไปซื้อลอตเตอรี่จังซี่นะคะ
อืม จ้า
ก็จะขอหมายเลขบัญชีแม่ไปไว้เพื่อ FC เพิ่นโชคดีเพื่อเพิ่นอยากซอยค่าน้ำค่าไฟนะคะก็สรุปว่าแม่แล้วก็ยืนยันว่าแม่แล้วบ่ได้ซื้อนะคะ เพิ่นว่าถ้าซื้อแล้วยามันเคลื่อนนะคะแล้วเพิ่นก็ยืนยันว่าถ้าเพิ่นฝันก็สิให้อีกคือเก่าทุกอย่างเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งถูกผิดก็บ่มีผู้ใดว่านะคะ
อืม
FC ทางช่องเฮาก็มีแต่คนดีมีน้ำใจบ่ว่าอยู่แล้วนะคะ ขอบคุณแม่หลายๆเด้อค่ะที่เสียสละมาคุยนำนะคะ แม่เพิ่นจะพาหลานไปเล่นน้ำต่อนะคะ